Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำ Pick A Deck นะคะ ฉบับสั้นนะคะ หัวข้อคือหัวข้อที่ว่าเขา จะได้รับเวรกรรมอะไรหลังจากที่ทำให้เราเสียใจนะคะ อันนี้คือหัวข้อเด็ดเลย เพราะว่าหลายๆคนจะทำทุก week เลยนะ หลายๆคนอยากรู้นะคะว่า หลังจากที่เขาทำเราเสียใจแล้วเนี่ย เขาจะได้รับเวรกรรมอะไรไหมคะอาจารย์นะคะ เพราะว่าช่องของเราเป็นช่องอันดับหนึ่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของความรักสามเศร้าแล้วก็ปัญหาในเรื่องของแฟนเก่านะคะ ถ้าใครมี เรื่องราวนะคะ อยากจะปรึกษา เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความรักกับแฟนเก่า กับคนคุย ไม่ชัดเจนนะคะ เข้ามาดูรีวิวได้ที่ชุมชนนี้ นี่นะคะ แฟนเก่ากลับมาไหม ทำยังไงดีนะคะ เข้ามาดูรีวิวได้เลยนะ หรือว่ารักสามเศร้าเป็นคนที่มาทีหลัง เป็นคนที่มาก่อน เป็นคนที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้ นะเรามีตัวเลือก3ตัวเลือกด้วยกันนะคะ กองที่1ลิปสีผึ้งนะคะ ใครที่สนใจอยากบูชาได้เลย เป็นลิปที่เสริมเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของคำพูดเนี่ยจะยิ่งดีเลย ใครที่มีแบบอาชีพอย่างบาร์บี้อย่างเงี้ย หรือว่าการโน้มน้าวจิตใจคน โน้มน้าวคนรักให้เชื่อฟัง แฟนกงแฟนเก่านะคะ แฟนเก่า ความรัก เสน่ห์ เสริมเสน่ห์นะคะ เพศเดียวกัน เพศตรงข้ามได้หมดนะคะ กองที่2เพนดูลัมค่ะ กองที่3น้ำมันเสน่ห์ค่ะ สีผึ้ง เพนดูลัม น้ำมันเสน่ห์นะคะ 1 2 3 1 2 3 หลังจากที่เขาทำเราเสียใจ เขาได้รับ ผลอะไรนะคะ 5 4 3 2 เราไปเริ่มกันเลยนะ กับตัวเลือกแรกนะคะ กองที่1สีผึ้งนะคะ เรามาดูกันเนาะ หลังจากที่คนคนนี้ทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาได้รับเวรกรรมอะไรคะ หลังจากคนคนนี้ได้ทำให้คุณเสียใจ เขาได้รับเวรกรรมอะไร เขาได้รับเวรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของเขาเนี่ยดูสะดุดเนาะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือว่ามีแฟนอยู่แล้ว แล้วยังมาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ มันก็เลยเป็นเวรกรรมที่ทำให้ส่วนหนึ่งด้วยที่เขาทำมาหากินไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะคะ หรือว่าการเงินค่อนข้างฝืดนะคะ มันก็คือกรรมในรูปแบบหลายๆคนเป็นนะ เรื่องของการผิดศีลธรรมอะ ข้อเนี้ยก็คือแบบมันจะไปส่งผลในเรื่องของการทำมาหากิน การเงินสะดุดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ บางคนวิบอกเลยว่าเขาเจ้าชู้ถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เคยทำแท้งอะ เคยให้คนอะ เคยให้ผู้หญิงอะไปทำแท้ง หรือถ้าเกิดว่าคนที่เจ้าชู้คนนั้นอะเป็นผู้หญิงอะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็คือไปทำแท้งอะไรอย่างเงี้ย เคยมีนะคะ เขาโดนเวรกรรมอะไรหลังจากที่ทำกับคุณ คนคนนี้ เขาอะก็เหมือนเขาก็เสียใจนะ วี่ว่าเหมือนเขาอะ คือทุกครั้งที่เขาทำให้ใครคนหนึ่งอะเสียใจอะ วี่รู้สึกว่าเขาอะจะลืมคนคนนั้นไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเขาทำให้คุณเสียใจ คนคนนี้เป็นคนที่คบซ้อนนะ หมายถึงว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะ เขายังมานอกใจแฟนตัวเองนะคะ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจแบบอย่างเช่นเขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขามายุ่งกับคุณอย่างเงี้ย เขาเองก็เสียใจเหมือนกันนะ บี้มีความรู้สึกว่าเขามีความเสียใจและเสียดายหลายๆคนและหลายๆครั้งนะคะ ที่เขาทำตรงนั้นน่ะ เขาเหมือนแบบไม่ได้อยากให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะทำยังไงได้อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนแบบดีชั่วรู้หมดแต่มันอดไม่ได้อะไรประมาณนี้ เขาก็มีความเสียใจนะ ที่ทำคนอื่นเฮิร์ตอะ หรือว่า ที่ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ การเงินเป็นหลักนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ ที่ทำให้แบบเขาโดนเวรกรรมหนักๆอะค่ะ บี้รู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของ การเงิน ส่วนในเรื่องของแบบนิสัยอะไรอย่างเงี้ย คือหลังจากที่คุณเสียคนคนนี้ไปอะ บี้บอกเลยว่าคุณอย่าเสียดายเลย เพราะว่าคือบางทีอะคุณอาจจะเห็นหน้าฉากอย่างเงี้ย คือเหมือนเขาอาจจะไปเลือกครอบครัวของเขา อุ๊ย ทำไมดูรักกันนั่นนี่ หรือว่าอาจจะไปเลือกมือที่3นะคะ แล้วก็แบบดูแฮปปี้มีความสุขเงี้ย บี้บอกเลยนะคะว่าคนคนนี้เขาไม่ได้มีความสุขอะไรยังไงอย่างที่คุณเห็นหรอก เพราะว่าคนคนนี้นะเขาแบบ เขายังนอกใจอยู่อะ นิสัยเดิมๆ นิสัยที่เขาเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่สามารถที่จะแบบ ลบล้างหรือว่าสามารถที่จะ หยุดนิสัยนั้นน่ะ นั้นๆได้นะคะ คือคนคนนี้เขายังมีความเจ้าชู้ ยังมีความแบบ นอกใจคนรักอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือถ้าเอาคนคนนี้เป็นแฟนปุ๊บเนี่ย คือคนคนนี้ยังไงก็เปลี่ยนนิสัยของตัวเขาเองไม่ได้นะคะ เขาก็จะมีในเรื่องของรักซ้อน รักสามเศร้า นั่นนี่นู่นเข้ามาอยู่เสมอนะคะ ไพ่สรุปกันค่ะกองแรกเขาโดนเวรกรรมอะไรอีกหลังจากที่เขาทิ้งคุณไปหรือว่าทำให้คุณเสียใจนะคะ ก็หลักๆก็คือเรื่องเงินนั่นแหละแล้วก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าไม่ใช่ว่าเขาอะไม่รู้สึกกับคนเก่าๆที่เขาทิ้งไป นะคือเขาก็รู้สึกเสมอเพราะว่าคือบางคนน่ะมีการจบกันแบบกระทันหันโดยที่ไม่ได้ล่ำลาด้วยนะคะมันก็เลยทำให้แบบนั่นแหละความสัมพันธ์มันฝืดมันไปต่อไม่ได้แล้วมันก็ต้อง จบการความสัมพันธ์กันไปแยกย้ายกันไปนั่นนี่นู่นอะไรประมาณนี้นะคะมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้กันค่ะ แป๊บนึงนะ อุ้ย ราศีพิจิก มีน กรกฎ แล้วก็สิงห์ พิจิก มีน กรกฎ สิงห์นะคะ มาไปกันต่อสำหรับกองที่2กันบ้าง กองที่2คือกองเพนดูลัมนะคะ อันนี้นะเรามาดูกันเนาะว่าเวรกรรมอะไรที่เขาจะได้รับหลังจากที่เขาทำให้คุณเสียใจ ไพ่เวรกรรม Knight of Wands เวรกรรมอะไรที่เขาได้รับ หลังจากที่ทำให้คุณเสียใจ อ๋อฮะ บี้รู้สึกว่าเขาเสียดายคุณนะ กองนี้ เขาเสียดายเหมือนเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ใช่ ประมาณเนี้ย เหมือนบี้ว่าเขาอะเหมือนยังคอยเฝ้ามองคุณอยู่นะว่า คุณเป็นยังไงบ้าง ชีวิตของคุณสบายดีไหม Temperance บางคนน่ะ คุณอาจจะสังเกตได้จากการที่เขาอะเข้ามาส่องคุณอยู่บ่อยๆ หรือไม่เขาก็จะแบบมากดไลค์หรือว่าอาจจะมีทักมาบ้างนะคะ ประมาณนี้ ความสัมพันธ์นี้ก็เป็นหนีไม่พ้นในเรื่องของรักสามเศร้าอยู่ดีนะคะ เขาอาจจะนอกใจไปมีคนอื่น หรือเขาอาจจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็มาวุ่นวายกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แต่บี้รู้สึกว่าเหมือนเขามีความรู้สึกผิด แล้วก็มีความเสียใจอยู่ตรงนั้นนะ แต่ถามว่าการ take reaction ของเขาเนี่ย เขาอาจจะมีแบบมาส่องบ้าง มีอะไรอย่างนี้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ ใช้คำว่าอะไรอะ take action หนักๆ ลุกหนักๆ อะไรกับคุณอย่างเงี้ย คือไม่นะคะ เขารู้สึกยังไงไพ่ Ten of Wands 9 ไม้ 10 ไม้ 10 ไม้ 2 ดาบ เขารู้ เขารู้สึกว่าเขายังรักคุณอยู่นะ เขาต้องแบกความรู้สึกความรักของเขาอะไปด้วย เพราะว่า พี่มองว่าเหมือน เขาจะรักคุณอยู่เงียบๆนะคะ เขาจะไม่แบบ อาจจะไม่ได้มาบอกคุณนะ อาจจะไม่ได้มาสารภาพว่าแบบเฮ้ย เธอฉันยังรักเธออยู่นะอะไรเงี้ย เขาจะแบบเก็บเงียบอยู่ในมุมมืดของเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าคือพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ได้เลือก ความรักหรือเลือกความสัมพันธ์ไปแล้วอะ เลือกคนอื่น เลือกครอบครัว เลือก อะไรที่มันไม่ใช่คุณอะ ไปแล้ว แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าบอกไปมันก็ ลองไปฟังพูดในใจของบอดี้สแลมอะไรเงี้ย มันพูดไปมันก็ ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเขาเคยทำร้ายความรู้สึกของคุณ แล้วบางครั้งการที่เขาพูด กับคุณน่ะ มันทำให้แบบ พูดไปมันก็พูดไปเพื่ออะไรอะไรแบบยิ่งพูดก็ยิ่งทำร้ายคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็เลยเลือกตัดสินใจเก็บความรู้สึกเนี้ยไว้กับตัวเขาเอง แต่ถามว่าเขาแบบ ยังรักคุณไหม เขายังรักคุณอยู่มากๆนะคะ ประมาณนี้ มาดูไพ่สรุปนะคะ เวรกรรมอะไรที่เขาจะได้เจอจริงจัง เวอร์วัง อลังเวอร์ ไพ่สองไม้เท้า ไพ่ Judgment อุ้ย โอ้ ไพ่กระจุยมากเลยอะ The High Priestess เออ ใช่ค่ะ ก็คือการเสียดายคุณนั่นแหละ การที่ต้อง เดินห่างออกมา แล้วก็มีความรู้สึกเสียดายคุณ มีความ ได้รับเวรกรรมอันนั้นน่ะ แปดดาบ ยังลืมคุณไม่ได้นะคะ ยังมีคุณอยู่ แต่ก็ต้องเลือกความถูกต้อง ก็เหมือนก็ต้องปล่อยคุณไปอะ รู้สึกว่ากองนี้เขาไม่ได้ take action อะไร แต่ว่าความรู้สึกของเขาก็ยังมีอยู่ ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็คือความรู้สึกที่ยังรักคุณอยู่นะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง กองที่2นะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองที่2มีเจมินาย มิถุน พิจิก กุม แล้วก็ราศีธนูนะคะ มิถุน พิจิก กุม ธนูค่ะ ไปกันต่อนะคะ กองที่3จ้า อ่ะ กองนี้ กองที่3เราไปดูกันนะคะว่า คนคนนี้เขาได้รับเวรกรรมอะไรหลังจากที่เขาทำให้คุณเสียใจ ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม Temperance อุ๊ยเขาคบ2คนเหรอเนี่ย แล้วเขาก็เลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมา เหมือนเขาไปจีบใครหรือไปเดินหน้า เหมือนเขา นี่ว่าคุณน่ะคือคนที่ ดีกับเขามากๆ strong กับเขาอดทนเพื่อเขาหรืออะไรก็ตาม แต่เขาไม่เลือกนะคะ เหมือนเขาอะ balance คนสองคนในความสัมพันธ์เอาไว้ คบสองคนหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เลือกคุณ หรือว่าอาจจะแบบเลือกที่จะเดินออกมาเลยอะไรประมาณนี้ เวรกรรมที่เขาจะได้รับ เขาก็มีความลังเลใจนะ ที่เขาไม่เลือกคุณใช่ปะ อุ๊ย เหมือนเขาได้รับกรรมอะ เขาได้รับกรรม มันเป็นกรรมที่ทำให้เขารู้สึกเสียดาย ที่เขาเลือกคนผิด แล้วเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ดูซิว่ากรรมนั้นคืออะไร อือฮึ เข็ม อุ๊ย ทุกคน คือเหมือนตอนนั้นเขาเปิด choice เปิด option เปิดตัวเลือกแบบเยอะมาก อุ๊ย เขารู้สึกว่าคนที่เป็น The Empress ของเขาอะ คนที่เป็นตัวจริง คนที่คู่ควรกับความรักแบบ deserve love หรือว่าคนที่แบบเหมาะสมกับตัวเขา คนที่ดูแลเขาดีมาโดยตลอด คนที่ดีกับเขาที่สุด มันคือตัวคุณ แต่เขาไปเลือกคนผิดค่ะ แล้วเขาก็ไปโดนเวรกรรมเหมือนแบบ ไปหาทำเนอะ ไปเปิด option ไปเปิด choice ไปมีตัวเลือก แล้วก็ไปโดนเวรกรรมให้ทำให้เสียใจ จนมาตระหนักรู้ว่า เฮ้ย เราเลือกคนผิดว่ะ คนที่เราควรจะเลือกอะ คืออีกคนนึง แล้วก็คนที่ดีกับเราที่สุด คนที่เขารักเรา คนที่เขาอดทน ในสิ่งที่เราเป็น คนที่ เพียบพร้อมในการเป็นพ่อของลูก ในการเป็นแม่ของลูก ในการเป็นคนที่ดีพอสำหรับเรา คนคนนั้นคือคุณ แล้วคือเขาก็ได้จบความสัมพันธ์นี้ไป The Magician เขารู้สึกว่ามันผิดเพราะว่าความเจ้าชู้ของเขาอะเนาะ ความทำอะไรลับหลัง ความหักหลังอะค่ะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ ที่ตัดสินใจเลือกที่จะเดินออกมาหรือเดินจากไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ยมันเป็นการคบซ้อนจริงๆด้วยอะแล้วมันไปเจอเวรกรรมนะคะ อาจจะไม่ success ในความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกใช่ไหม มันมีการคบซ้อนอะในความสัมพันธ์นี้ อุ๊ยจริงเขาไปเจ็บอะ เขาไปเจ็บกับคนที่เขาเลือกแล้วสุดท้ายอะความสัมพันธ์มันต้องพัง แต่คนที่เขาไม่เลือกก็คือคุณ คนที่เป็น The Empress ของเขาอะคนที่เป็นครอบครัวคนที่ ให้ความรักกับเขา คนที่สู้กับเขามาโดยตลอด คนที่อยู่เคียงข้างเขามาเสมอ คนที่เขาควรจะรัก คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็คือตัวคุณ แต่เขาดันไปเลือกคนผิด และคนคนนั้นน่ะ คือเขาอาจจะคิดว่าเลือกแล้วดี แต่สุดท้ายคือคนคนนั้นก็ทำให้เขาเสียใจอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างจ๊ะ ราศีเมษ ลัคนาเมษ ราศีกุมนะคะ พิจิก มิถุน ตุล ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้าแฟนเก่า เรื่องอื่นๆปรึกษาได้ ซื้อของหรือว่า จิตวิทยานะคะ เรียนดูดวง แอดไลน์มานะคะ ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาแล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย